ต้องรู้จัก ลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ โดยเฉพาะยิ่ง ต้องคุมอัตรากำลังพลได้แล้ว แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายทางทหาร มันเยอะและไร้สาระ ไฟฟ้าแพง น้ำมันแพง สินค้าแพง มันก็พังทั้งประเทศนะฮะ แล้วคนไม่มีกำลังซื้อจริงๆวันนี้ หนี้ครัวเรือนสูงขนาดนี้กำลังซื้อไม่มีหรอกครับ ก็กู้เงินมาเนี่ยคุณยังใช้เงินแบบไม่มียุทธศาสตร์เลย
อืม
กู้มาทีละหนึ่งล้านล้านใช้เงินอะไรก็ไม่รู้ไปแจกโน่นแจกนี่ ซึ่ง ไร้สาระมาก เหตุทำให้ต้นทุนสูงเนี่ย ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่สำคัญเนี่ยมาจากราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันราคาแก๊สที่จะเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยการที่รัฐเก็บภาษีในยามที่ประชาชนไม่มีตังค์เนี่ย และให้ประชาชนต้องแบกภาระน้ำมันแพงแล้วก็ของแพงตามมาเป็นชั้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 นเนี่ย เขาเรียกว่า ให้เอาเนื้อหนูมาปะเนื้อช้าง แต่ถ้ารัฐเนี่ยลดภาษี ไปเลยเนี่ย ก็คือการเอาเนื้อช้าง ไปไปช่วยแปะให้เนื้อหนูมันง่ายกว่าเยอะไหม นี่วิธีการอย่างนี้มัน น้ำมันเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่เขาได้พูดละเรื่องค่าการตลาด หน้าโรงกลั่น เรื่องของการกำหนดราคาน้ำมัน สิงคโปร์โดยเอาราคาขนส่งมารวมด้วยอย่างเงี้ย พวกนี้ วันนี้เราไม่ต้องไปแบกโรงกลั่นแล้วโรงกลั่นมันรวยหมดแล้วเมื่อก่อนโรงกลั่นมันต้องแบกแล้ววันนี้โรงกลั่นเป็นของปตท.เกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องไปลดที่ต้นทุนนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยภาษีต้องลด นะครับภาษีต้องลดการบังคับขาย ไบโอดีเซลแก๊สโซฮอล์ที่มันจะแพงกว่าต้นทุนเนื้อน้ำมันเนี่ยก็ต้องลด นะครับนี้ถ้าภาษีเนี่ยถามว่าลดแล้วรัฐต้องเอาเงินไปโปะที่เพราะว่าเก็บยอดเก็บไม่ได้ต้องไปโปะเงินขาดดุลใช่ไหมก็ต้องยอมรับว่าต้องโปะแต่นี้ต้องโปะแล้วทำไง ก็กู้เงินมาเนี่ยคุณยังใช้เงินแบบไม่มียุทธศาสตร์เลย
อืม
กู้มาทีละหนึ่งล้านล้านใช้เงินอะไรก็ไม่รู้ไปแจกโน่นแจกนี่ซึ่ง ไร้สาระมาก นะครับมันไม่มียุทธศาสตร์เพราะนั้นเนี่ยจะใช้เงินให้ถูกต้องเอาใช้ไม่เป็นนี่ให้ประชาชนเอาไปใช้ดีกว่านั่นก็คือลดราคาน้ำมันลดราคาอะไรให้เขาผ่านกระบวนการลดภาษีแล้วก็เอาเงินก้อนที่คุณกู้เนี่ยหรือว่าได้รับมากู้แล้วเนี่ยเอาไปชดเชย การขาดดุลงบประมาณไปดีกว่าเพราะมันขาดดุลแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ
อืม
ก็ แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาหลายอย่างนะครับคือคอร์รัปชันเยอะมาก เรื่องนี้ก็ไปทำให้ต้นทุนสูง และอีกอันหนึ่งคือ ได้อ่านอ่าน article ในไทยรัฐของ ดร.พิสิทธิ์ เลียอธรรมไหมฮะ
อืม
อดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง
ครับ
เคยเป็นรองผู้ว่าแบงก์ชาติสมัยคุณนุกูลประจวบเหมาะ ได้พูดถึงเรื่อง เราเนี่ยงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันไปเพิ่มเรื่องของคนซะเยอะ คือรัฐเนี่ยไม่ได้คุมกำลังพลภาครัฐ แล้วก็ไปเพิ่มสวัสดิการเพิ่มอะไรต่ออะไรจนจนเยอะเกินไป จนวันนี้ งบประมาณเนี่ยมันไปแบกภาระคน มันเหมือนกับสมมติว่าบริษัทผมเนี่ยนะสมมติผมมีบริษัทมันขาดทุนแต่ผมรับคนงานเรื่อยๆรับยังไม่พอต้องต้องให้มันอยู่ดีสบายกินสบาย อย่างเต็มที่เลยนะแจกรถประจำตำแหน่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยบริษัทมันไม่เจ๊งมันไม่เจ๊งมันจะเจ๊งเมื่อไหร่
อืม
ดร.สุภวุฒิคงจำได้ ตอนนั้นเนี่ยผมเป็น รองนายก ดร.สุภวุฒิเป็นที่ปรึกษา ผมถามก่อนผมเข้าประชุมครม.บอกนี่ดร.สุภวุฒิ วันนี้เรามีขาดดุลบัญชีเดินสะพัด และขาดดุลงบประมาณ ค่าเงินบาทมันจะไปไม่ได้ไปจะไปไม่รอดเราจะแก้ยังไงดี ดร.สุวุฒิบอกผมว่า ให้ให้ไปลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่งตอนนี้ผมพยายามตอนนั้นผมพยายามจะสู้ให้ลดค่าใช้จ่ายภาครัฐหม่อมเต่าก็ยืนยันอย่างนี้ก็ตรงกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ วันนี้ ภาครัฐเนี่ย คงต้อง ต้องรู้จัก ลดค่าใช้จ่ายภาครัฐโดยเฉพาะยิ่ง ต้องคุมอัตรากำลังพลได้แล้วแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายทางทหาร มันเยอะและไร้สาระ นะฮะดังนั้นก็ขอให้ ขอให้ดูว่าตรงนี้เพื่อจะได้ลดภาษี ยามที่ประเทศลำบากนี่นะ ขึ้นภาษีนี่คือพังนะ ต้องลด ต้องยอมลดภาษีนี่คือนโยบายของผมคือ more for less less for more
อืม
อยากได้น้อยต้องเก็บเอามากๆถ้าอยากได้มากต้องเก็บได้น้อย นโยบายผมนี่นี่ผมคิดว่าวันนี้โลกปัจจุบันมันไปทางทิศทางนี้หมดพาราไดม์เดิมเนี่ย more for more less for less นี่ไม่มีละ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคนยังคิดในพาราไดม์ในกรอบกรอบคิดเดิมคือ more for more less for less อยู่ นะก็ อันเนี้ยก็เป็นช่องทางที่ถ้าเราตัดต้นต้นต้นทางเลยเนี่ยเพื่อให้ราคาน้ำมันมันไม่สูงโดยยอมลดภาษีสรรพสามิตนะครับลดอะไรที่มันไม่จำเป็นราคาตั้งแต่ลงหน้าโรงกลั่นตัดลงมาเลย ผลท้ายมันก็จะทำให้ราคาไฟฟ้าก็ไม่แพง เพราะไฟฟ้าต้องอาศัยแก๊สและน้ำมันจากปตท.ด้วยเป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราไฟฟ้าแพงน้ำมันแพงสินค้าแพง มันก็พังทั้งประเทศนะฮะแล้วคนไม่มีกำลังซื้อจริงๆวันนี้ หนี้ครัวเรือนสูงขนาดนี้กำลังซื้อไม่มีหรอกครับ แล้วธุรกิจมันจะอยู่ได้ไงเมื่อธุรกิจอยู่ไม่ได้ธุรกิจก็ไม่มี กำไรไม่กำไรก็ไม่ได้เสียภาษีให้รัฐ รัฐก็เก็บแวตได้น้อยลง ซึ่งแวตเนี่ยรัฐต้องเก็บอยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องพยายามมองให้ครบวงจรอย่ามองแค่ อย่าไปลักษณะที่สรรพสามิตบอกว่าเอ้ยผมขาดเป้าเยอะเลย ก็ไม่เป็นไรรัฐรู้กันไม่ได้ถือเป็นความบกพร่องของคุณแต่เป็นนโยบายรัฐก็ต้องยอมรับอันนี้